เป็นทางเดินในป่าด้านในของวัดถ้ำวัวแดงนะครับ คือฝั่งฝั่งนี้นะฮะ อันนี้คือฝั่งวัดถ้ำวัวแดงนะครับ เดินไปตามร่องน้ำนะมีฝั่งท่อประปาไว้ ด้านบน อะไรล่ะ แต่ทางทิศตะวันตกนี่ฝั่งซ้ายมือเราทางบนตรงนี้ก็ แนวเขตของเขตรักษาพันธุ์นะฮะ ก็เดินไม่ได้ใช่ไหมไม่ปลอดภัยครับแต่ก็ทางเป็นภูเขาชันหน้าเดินอยู่ครับ ชอบเห็นละเห็นหน้าผาสูงสูงระดับห้าสิบเมตรแปดสิบเมตรร้อยเมตรนะฮะมีอยู่ แต่ว่าด้านนี้ก็อย่างที่ว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์นะครับ ขึ้นไปด้านบนตรงนู้นเลยเป็นผาข้างบนนะฮะ ลงมาล่องน้ำนี่ฝั่งนี้ก็ หลวงพ่อดูแลอยู่นะฮะอุบาสกอุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรม ก็ปฏิบัติธรรมกันด้านในฝั่งนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่ฝั่งนี้นี่นะฮะข้างบนตรงนี้เป็นมีหน้าผา มีถ้ำถ้ำวัวแดงถ้ำน้ำเดินกลับดีกว่าน่าเดินมาร่มรื่น หน้าน้ำหน้าน้ำน่าจะมีน้ำพอสมควรนะก็ข้างล่างมีน้ำที่ข้างบนก็คงมีน้ำเรื่อยๆ
ของแม่ของคุณชันของคุณจันทร์โอ้โหจับมัน เป็นไงคะ ไปถึงไหน
แค่นี้เองครับ แต่อยากขึ้นฝั่งนี้
เดี๋ยว
พรุ่งนี้ได้ค่ะพรุ่งนี้
ขึ้นไปเลยค่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ทันละจะกลับบ้านละ
ใช่
แต่รอบหน้ามาอาจจะขึ้นมากับเพื่อน
ค่ะถ้าจะให้แน่ต้องถ้ำแสงจันทร์เลยค่ะ